กูเก่ง อ่ะไอ้สัตว์นี่อ่ะมาแล้วไอ้กระหากระเป็ดมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมถอยก่อน ยืนไม่ได้อ่ะ ยืนมันเตะกูตายอ่ะ อ่ะมา อย่างนี้กูรับได้กูไม่เป็นไรกูไม่กลัว
เนี่ยแล้ว
กูอยู่ได้ทั้งคืน
ดูภาพดิ มีคนมานั่งเชียร์นะเฮียเลยคืนเนี้ย เช้าเชื่อกูดิ
มาเห็นไหมกูไม่ตายอ่ะกูไม่ได้ตาย อ่ะมึงมีแทงกูกูบล็อกได้ กูย่อ เออ มึงเตะไป กูไม่ตาย
กำลังใจบานเลยเฮียเครียดมากเลย
ไปขี้ก่อนไป
อืมกูจะเครียดนะ
มาเนี่ยกูมากนี่แหมเอาละนะนะกูไม่ตาย
เราเราไม่ตามไปเยอะ
หนูถอยก่อนอื้อหือฟันด้วยไอ้เหี้ยกอดกูอีกแกมึงเตะปะกูล็อกอย่างเดียวอ่ะเห็นปะกูบล็อกได้ กูรู้สูตรบล็อกอย่างเดียว อ้าวเหี้ยไอ้เหี้ย
ไหนมึงบอกมึงไม่ตายไอ้เหี้ย
ตายเหี้ยอะไรเหี้ยกระโดดทีข้างบน